นี้นะฮะจากที่ผมได้ได้คิดอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็ได้เดินมาเจอคนมากมายนะได้มาเจอแฟนคลับที่เรามานะครับก็ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนได้เจอพี่ๆนักข่าวหลายๆคนนะครับผมก็ ตัดสินใจแล้วว่าเออก็ดีดีครับ
อ่า
<laughs> ก็จะเป็นเหมือนเดิม สัมภาษณ์ให้มันสนุกตลกเหมือนเดิมที่เราเป็นนั่นแหละ
อ่าฮะ
ครับผม
เอาเราไม่เศร้าเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่เศร้าเลยเหรอความรู้สึกของเราใจใจใจเราจริงๆอ่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมามันเศร้ามากใช่ไหมมันก็เลยแบบเฮ้ยมันต้อง เล้าอารมณ์จริงนิดนึง
เศร้ามากครับผมเศร้ามากเศร้าชิบหายเลยครับผมเศร้าแบบเศร้าแบบโคตรโคตรเศร้าเลยครับผมแต่ก็สงสารแฟนคลับหลายคนนะครับที่เศร้าไปกับเราด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการให้ใจแฟนคลับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
อ่า
ดีมากเราไม่ได้ทำงานอย่างเดียวเรารู้สึกว่ามีแฟนคลับให้ใจเราหลายคน
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยครั้งเนี้ยเราเราคิดว่าเราหลงคิดไปแล้วเราคิดไปแล้วจริงๆแหละว่าว่ามันคงเป็นจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความรักที่ที่น่ารักมากนะสำหรับผมนะมันได้โอกาสที่ดีที่สุดคือได้โอกาสที่ทุกคนเปิดใจ
อืม
ทุกคนยอมรับมันนะฮะในความรักครั้งนี้ของผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำให้เราได้วางแผนเหมือนที่ได้คุยกันไว้นะครับเรามีเรื่องที่ตกลงกันอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะที่มันที่มันมีความสุขมากถึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบรอบครั้งครั้งล่าสุดที่ที่กลับมานะครับก็มันเป็นอะไรที่มัน มันดีมากๆนะแล้วก็ให้ได้ได้สร้างรอยยิ้มให้หลายคนมากมายผมรู้สึกมีความสุขมากถึงมันจะแบบว่าจบโคตรไวเลยอะไรเงี้ย
สุดท้ายทำไมมันไปต่อไม่ได้อ่ะเน็ก
มันเกิดอะไรขึ้นมันถึงแบบตัดสินใจจบความสัมพันธ์
ไปต่อไม่ได้ผม ผมไม่รู้นะว่าว่าผมจะจะตอบให้มัน โยงเยงคงเค้งไปทำไมนะครับ
เอาเอาตรงๆเลย
เออ
ผมว่าตรงๆเลยน่าจะเบื่อผมเลยครับ <laughs> ผมก็พูด
เหรอ
ใครเบื่อ
ตรงนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดครับ
ใครเบื่อใคร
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 เขาเบื่อ
เขาก็ต้องเบื่อผมนั่นแหละครับผมน่า
เหรอ
เป็นเพราะ
ผมจะพูดตรงๆมันไม่มีข้อข้อใดๆอื่นนะครับผม
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวผมผมอยู่แล้วก็ต้องเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าจริงๆ มันควรจะเป็นยังไงนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างจะเป็นยังไงนะครับเราเราก็ต้องรู้ตัวของเรานะครับแล้วก็
คบกับเก๋มันไม่เป็นตัวเองเหรอ
ไม่งั้นนะพี่
ไม่ใช่จริงๆเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เป็นตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับสำหรับสองคนนะครับผมจะย้ำเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสำหรับคนสองคนเนี่ย
อืม อืมอืม
อืม
ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนสองคนนะครับ
สองคนใช่
อืมอืม
และสำหรับผมผมอายุสามสิบแล้วนะครับผมไม่ใช่ผมเรียกว่าตัวผมเนี่ย
อืม
ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะการที่ผมตกลงกับใครการที่ผมมีความหวังกับใครการที่ผมแบบตกลงพูดอะไรกับใครแล้วกับใครแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่จริงใจมากแล้วก็
อืม
ตั้งใจอยากทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จเหมือนที่เราคิดนะครับผม แล้วก็ตัวเขาผมก็มองว่า เราก็โตกันทั้งคู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องที่ตกลงกันแต่ว่าวันหนึ่งมันเป็นไม่มันเป็นเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ก็คงต้องยอมรับที่มันมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคุยกัน
ก่อนหน้านี้มัน ได้พยายามไหมแน็ก
สาเหตุหลักๆนี่มาจากตัวเน็กเลยเหรอ
ใช่จากหลักผมว่าไม่ใช่จากตัวผมครับ
อ่า
เหมือนถ้าที่เขาพิมพ์ว่าผมต้องพูดตรงนะวันนี้ผมคงไม่ได้เป็นลูกผู้ชายพอนะครับที่จะออกมาพูดว่า เพราะผมรักเขามากใช่ไหม
อ่า
จะให้ผมออกมาพูดอีกหรอผมเห็นว่าเขาโพสต์ว่าเขาอกหงอกหักอะไรใช่ไหม
อ่า
ทุกคนเห็นโพสต์อยู่ใช่ไหม ผมจะต้องมายอมรับว่าผม ทิ้งเขาแบบ ให้เขาอกหักทั้งที่ผมไม่ใช่คนทิ้งนี่เหรอมันคงผมคงไม่ใช่ลูกผู้ชายพอขนาดนั้นนะครับผมใช่เพราะตัวผมอยู่แบบ เป็นสองอาทิตย์ที่จริงๆว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่แบบ ก็ก็หนักใจอยู่เหมือนกันหนักใจ
ในความรู้สึกเราคือเขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน
โอ้โหผมไม่ได้ทิ้งเขา
แต่เขาก็ทิ้ง
ผมไม่ได้ทิ้งเขา
อ่า
เออ
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทิ้งเขาเลยบอกว่าหลายคนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมจริงๆผมไม่ได้อยากพูดอยากพูดอย่างนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมโดน คนพิมพ์ด่าผมเยอะมากว่าผมเป็นคนไปทิ้งเขาผมเป็นคนไปทำให้เขาเสียใจเวลาเขาโพสต์ผมจะบอกผมก็จะพูดตรงว่า
เออ
ถึงผมจะรักเขาหรืออะไรแต่เมื่อเมื่อมาถึงจุดเนี้ยผมบอกว่าผมไม่ใช่คนทิ้งเขานะครับผมไม่ใช่คนทิ้งเขาแล้วระยะเวลาเนี่ยมันผ่านมาได้จริงๆก็สักพักหนึ่งละการที่เขาลงอะไรเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ลงถึงถึงผมละกันอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาผมยังจำทุกสิ่งทุกอย่างวันที่ผมเดินออกมาได้อยู่นะครับผมว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากสัมภาษณ์อะไรผมเป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วผมไม่ชอบกัน ที่ให้มีการแบ่งแบ่งแบ่งฝั่งแบ่ง
ฝ่ายฝ่าย
เออ
แบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายแบ่งพวกหรือว่า ไปกระทบถึงอีกฝั่งนะครับผมก็จะย้ำว่าต้องขอร้องตรงนี้ว่า ใครน่าจะด่าอะไรผมนะด่าให้เต็มที่เลย ทุกคนจะด่าอะไรเนี่ยผมไม่ฟ้องพวกคุณแน่นอนเพราะผมผ่านจุดพวกนั้นมาแล้วแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อาจจะฟังแล้วรู้สึกอะไรไม่ดีอย่าไปโจมตีฝั่งตรงข้ามอย่าไปอะไรฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ได้เป็นห่วงแค่เงาผมเป็นห่วงทุกทุกคนด้วยนะทุกคนน่าจะรู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะ
แสดงว่า
ร้องไห้
เรา
ก็คือ
ปะเนี่ย
เรา
ฮะ
ร้องไห้บ้างปะเนี่ย
ร้องไห้ไหมเป็นเรื่องธรรมดามากเป็นเรื่องธรรมดาผมร้องไห้ผมร้องไห้หนักมากก็เป็นเรื่องที่ผมร้องไห้ไปแค่นั้นเองแต่ในที่
เราสองคนมีคุยกับมีการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนในกว่าจะ
ผมคุยกับเขาล่าสุดจริงๆก็คือวันที่ที่เขาตอบผมก็คือวันที่สิบเก้านะครับ
อืม
ผมเป็นคนจำได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จำได้ แล้วผมก็ไม่กลัวในเรื่องอะไรที่เป็นความจริงเลยด้วยผมรู้สึกว่าผมอยู่มาทั้งอาทิตย์ที่ผมโดนแต่คอมเมนต์ว่าแบบ
อืม
เดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวก็หงายคือด้วยผมไม่อยากให้ทุกคนไปแบ่งฝ่ายแบ่งแบ่งฝ่ายกันจริงๆนะแล้วก็มันมีคอมเมนต์ที่แบบ เดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวผู้ชายเป็นไงก็หงายผมเนี่ยคุณหงายมาเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าแบบผมจะทำไงเพราะว่า ผมเนี่ยเรียกว่า ผมว่าตัวผมก็มีวุฒิภาวะสูงพอผมมีการตัดสินใจมีการมีสติสูงมากระดับหนึ่งนะครับการที่การที่ตัวผมจะควบคุมตัวผมหรือแบบว่าการที่อะไรเนี่ยเหมือนวันเนี้ยตอนแรกเราก็กล่าวออกมาว่าแบบจะให้ทุกอย่างมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมเลือกว่าไม่เป็นไรเรายังต้องทำงานนะครับอยากให้คนที่มายืนให้กำลังใจเราเนี่ยมีความสุขด้วยแล้วมันมีเด็กๆเข้ามาด้วยนะเมื่อกี้เจอเด็กๆก็ทำให้รู้สึกว่าแบบ
อืม เออ fulfill
อ่าดีอะชีวิตเราก็แค่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากผมไม่อยากให้เป็นลกสมองของคนอื่นด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาถ้าเราไปเลื่อนอ่านเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้มีหลายคนอยากมารู้ข่าวพวกเนี้ยมันเป็นข่าวที่แบบมันลกหัวลกสมองของพวกคุณหลายคนมากผมก็ต้องขอโทษนี้จริงๆด้วยไม่ได้มีไม่ได้มีหลายคนมาอยากรู้ว่า เฮ้ยทำไมมันต้องมีข่าวไอ้ ไอ้คนนี้มันเด้งมานะมันเป็นลกลกข่าวเขาจริงพวกคุณเอาเวลาไปอ่านข่าวที่มัน มีสาระมีอะไรดีกว่าเยอะเลยครับผมไง
แน็กแน็กแน็กไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมีข่าวว่าเราเลิกกันมันมีว่าเน็ตไอดอลแฟนเน็ตไอดอลไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เน็ตไอดอลไม่พอใจเลยงอนตรงนี้
อืมอืม อืมอืม มีอะไรนะครับผม
หมายถึงว่าแน็กก็ไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เก๋ไก่ไม่พอใจอืม
โอ้โห ผมไม่ได้ไปกินข้าวกับใครเลยนะครับ
เออ
คุณ ชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่ มีกินข้าวแต่กับคนดูแลคนเนี้ยกับน้องคนเนี้ย
เอานี่เหรอคือคนในข่าวเหรอ
คนนี้เหรอ
คนเนี้ยคือผู้จัดการผมเนี่ยที่ทำให้ผมได้ทำงานเป็นผู้เป็นคนมาเกือบหนึ่งปีเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอบคุณเขาด้วยแล้วก็ดักผมก็วางแผนที่จะลอบสังหารเขาไปด้วยนะครับผม
อ่า อ่า
รับอาหารด้วย
ครับผม
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันว่าที่เมื่อกี้แน็กบอกว่าเขาเบื่อเราเรารู้ได้ไงว่าเขาเบื่อเราเบื่ออะไรเรา
ไม่จริงคือไม่จริงเลย
จริงๆผมก็ไม่น่าพูดไปหรอกนะเมื่อกี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่จริงๆผมเป็นคนที่นิ่งนะครับ
อืม
ผมนิ่งแล้วนะฮะแต่ว่าการที่เขาลงเขาว่าผมก็พูดตรงๆนะแบบเราจะรักกันแต่เราก็ต้องพูดตรงๆนะ
อืม
ผมรู้สึกว่า ผมโกหกคนดูไม่ได้
อืม
ในการทำงานนะ ถ้ามันเป็นงานที่แบบยังค้างอยู่อ่ะผมยกเลิกหมดเลยนะครับ
อ่า
อืม
อันนี้ผมขอโทษลูกค้าจริงๆเลยนะ
เยอะไหม เยอะไหมแน็ก
อืม
ผมจะบอกให้ว่าผมวางแผนกันเนี่ยผมกล้าพูดว่ามันจะมีอีกเป็นร้อยงานนะผมไม่ได้พูดเล่นนะก็แค่งานคู่นะครับมันเยอะมากผมยกเลิกทิ้งทุกงานนะครับผมขอโทษลูกค้าจริงๆครับตอนแรกเราหนักใจกันมากนะครับว่าเราคือผมกับ
อืม อืม เอา
คนเนี้ยคุณปูนะฮะ
เอาผู้จัดการอ่าผู้จัดการ
ว่าว่าเราจะ บอกลูกค้าอย่างไรแต่สำหรับผมอะผมบอกว่าเราอายุสามสิบแล้วเราอย่าไปโกหกเขาแล้วสิ่งที่จะทำให้ผมทำงานได้มากที่สุดคือการทำงานกับการจริงใจกับคนที่
อ่า เอาความจริงใจ
ที่จ้างเราแล้วอะเราต้องจริงใจกับคนดูด้วย ความสัมพันธ์ผมเนี่ยจริงๆนะผมรู้สึกว่า ตัวผมเนี่ยไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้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 สำคัญอะไรมากมามามากมายแล้ว ยัง มันก็ถือว่าเป็นการระบายนะวันนี้นะของผมอ่ะก็ถ้ากระทบผมก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยก็ฝากย้ำอีกทีนะใครที่ฟังอยู่นะว่าอย่าไปพาดพิงถึงฝั่งด่าผมด่าได้คนเดียวนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่ผม
หลังจากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอีกไหมไอ้แน็ก
ไม่มีแล้วครับตัวผมเนี่ยคือผมคุยกับเขาผมโตแล้วอ่ะแล้วผมขอย้ำอีกทีหนึ่ง เรื่องของคนที่อายุสามสิบก็คุยกันอ่ะสองคนอ่ะ
อ่า
มันควรจะเป็นเรื่องที่ ผมโตแล้วจริงๆอ่ะเหมือนเรื่องยิ่งพูดทิ้งผมไม่รู้นะจะเกลียดจะทะเลาะอะไรกับผมก็มานะครับอย่างที่ผู้จัดการเขาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ ผู้จัดการให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ ที่บอกว่าน้องเป็นอย่างนี้ทั้งคู่อยู่แล้ว
อ่า
ชอบลบลบ
ลบลบลบ
บล็อกบล็อกเลิกเลิก
เออ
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 อย่าเหมารวมนิสัยผมนะครับผมไม่ใช่นิสัยแบบนั้นนะครับ
อืม
เออ
ผมเป็นคนที่แคร์คนมากนะครับเราทะเลาะกันหลายครั้งมากตรงที่ว่าเวลาเขาอยู่ดีๆบล็อกผมโดยไม่มีเหตุผลน่ะแต่คนน่ะไม่ได้เข้าใจคนชอบนึกว่าผู้ชายอ่ะไปบล็อกแล้วผมก็โดนถล่มโดนด่าแต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่อย่างนั้น
อ่า ตลอด อืม
เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าผมเนี่ยไม่เคย
ไม่เคยบล็อกเลยอ่า
มาบล็อกคนนะ มันไม่ใช่นิสัยผมอ่ะ
กับเหตุการณ์นี้ใครเป็นคนบอกเลิกเขาบอกเลิกเราหรือว่า
มันเป็นเรื่องข้อตกลงสำสำหรับสองคนนะครับที่ที่โตแล้วนะคุยกันรู้รู้เรื่องแต่แรกแล้วนะแล้ววันที่กลับมาเนี่ยเราก็นึกว่า
รู้เรื่อง
ป้ามผมเนี่ยจะได้มีความรัก ที่สุดยอดแล้วเพราะผมมีความสุขมากและผมจริงใจมากนะครับผมจริงใจกับตัวเขาเป็นที่หนึ่งจริงใจกับลูกค้าจริงใจกับ
อ่า
คนดูเพราะว่าคนดูเนี่ยผมบอกเขาไม่ลงอยู่แล้ว
อ่า อ่าแฟนคลับ
ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีงานที่มันค้างอยู่แต่เรายังต้องไปฝืนทำโดยที่แบบว่า อะไรนะ ผมวางแผนไปไกลมากผมเห็นผมตลกเนี้ย ดูไม่มีสาระนะผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ย
ไม่มีสาระ แต่ไม่มีสาระ พูดสาระ
ผมวางแผนอะไรไว้ผมวางแผนจริงจังนะแล้วผมก็อายุเยอะแล้วแล้วผมตั้งใจบอกเขาว่าอะไรมันจะเป็นยังไงผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหมดนะครับผม
ไม่งั้นวันที่วันที่แน็กคุยกับเขาแน็กได้เคลียร์ใจหรือได้อธิบาย
แน็กแน็กเหมือน
โอ้โห
ในความ
ผมนี่ ผมว่าไม่ต้องพูดหรอกครับผมว่าคนอายุเท่าๆกันอะ
อืม
รู้กันอยู่แล้ว
อ่า
คนสองคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าคุยอะไรกัน
อ่า
ตกลงอะไรกันแต่ในเมื่อมัน
การอืม
เป็นอะไรที่แบบว่า ต้องแยกกันก็แยกกันแต่อย่างน้อยผมรู้สึกว่าตัวผมอะตัวผมนะผมก็ยังยังให้เกียรติ
อย่าให้เกียรติเขา
ให้ ให้เกียรติ งานให้เกียรติคนที่สนับสนุนเราให้เกียรติคนที่มาแบบมาจิ้นเราหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบทุกคนน่ารักมากอ่ะมันเป็นครั้งแรกที่ผมแบบเปิดใจได้มีความรักแล้วก็ได้มีคนจิ้นเรานะมันน่ารักมากแต่จะให้ผมไปโกหกทุกคนต่อมันไม่ได้นึกออกไหม
จะโกหกโกหกเพื่องานไม่ได้
แน็กแต่ว่า
ไม่ได้ผมไม่ใช่เริ่มมาโดยที่แบบว่าสมมุติว่าอ่ะผมดันไปงานกับผู้หญิงคนนึงแล้วให้คนชอบแล้วคนถ่ายรูป
อ่า
แล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆอันนั้นอ่ะผมจะก็ไปงานกับเขาได้ใครจิ้นผมก็บอกแล้วไอ้นี่จิ้นปลอมนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือเริ่มจากความรักของผมและผมอ่ะวันที่ตั้งใจครั้งสุดท้ายคือผมตั้งใจผมตัดทุกอย่างผมแบบเพื่อเพื่อทำสิ่งที่
อ่า
ให้ตัวเองมันดีขึ้นด้วยนะถึงผมจะเป็นคนเลวในเบื้องเรื่องนะครับผมก็พูดเพราะเวลาผมสั่งผมจะได้พูดไม่ได้พูดตลอดนะครับผมเป็นคนดีนะครับเรื่องไหนที่ไม่ดีนะครับก็ไม่ได้มีใครเข้าข้างผมอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ต้องยอมรับ
แม้แต่แต่มัน
แต่แต่นะวันอ่ะ
แต่มันดูแบบตอนนี้มันดูเหมือนเลิกกันด้วยไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าเพราะว่ายกเลิกงานร้อยงานแล้วก็
เออ
ครับ
ต่างคนก็เหมือนต่าง
ต่างคนต่าง
ยกเลิกเป็นสิบ
โพสต์กันไปโพสต์กันมา
ออกมา
งานครับผมยกเลิกรายงานรายงาน
ถ้า
มันไม่สา
แต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขาจะโพสต์อีกเรา
ก็คือผมผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ผมพูดอะจะทำคนจะเกลียดผมเยอะขึ้นไม่เป็นไรแฟนคลับเขาจะเกลียดผมเยอะขึ้นไม่เป็นไรแต่เขาจะโตขึ้นแล้วเขาจะ มีสติในการโพสต์มากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าเหมือนที่ผมอะทำไมผมอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆผมอยากอยู่นิ่งมากๆนะผมอยากอยู่นิ่งมากแต่เขาโพสต์ด่าผม
อ่ะ
เป็นเพลงอะ
เออ
แล้วเขาลบแล้วเขาก็ลงรูปสวดมนต์ผมรู้สึกว่า ทำไมคุณโพสต์ด่าผมแล้วคุณลบทำไมหรือว่าที่คุณไปโพสต์ ไอ้ด่าในคอมเมนต์อะแค่ผมอ่านผมก็รู้แล้วว่าว่ามันไม่ใช่ตัวเขาพิมพ์นะแล้วผมผิดอะไรที่ผมถามตรงๆว่าใครให้คุณพิมพ์เหรอ มันไม่ใช่เราอย่ามาเอาแบบอย่ามารู้สึกว่าเราต้องจริงใจกับคนที่เขาจริงใจกับเราคนที่เขาทุ่มเงินให้เราเนี่ยคู่นึงเนี่ยไม่ได้น้อยนะแล้วคนที่แบบรักเราจริงๆอ่ะมานอนไม่หลับแทนคู่เราเนี่ยผมสงสารพวกเขามากผมรู้สึกว่าโอ้ยให้ทุกอย่างอ่ะมันลงมาที่ผมอะเดี๋ยวผมแม่งนอนไม่หลับเองผมแม่งเดินตกคลองตุ้มโทรศัพท์เสียโทรศัพท์อะไรเงี้ย
อ่ะแน็กสุดท้าย
แสดงว่าที่ผ่านมา
ผมมาระบายเลยอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะ
แล้วสุดแน็กสุดท้ายแล้วเข็ดกับความรักไหมเข็ดกับเรื่องความรักไหม
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้าพี่ถามก่อนสิบปีที่เราจะโสดอะที่อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับ
ไม่เข็ด ฮะ อ๋อ
เออทำไมเรา
พูดไปงั้นแหละผมพูดไปงั้นผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราเจอใครแต่รอบนี้ผมคงไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านรอเหมือนตลอดทั้งปีที่ผมทำมานะครับ
พูดอะไร
รอบนี้ผมจะก็ลองจะเปิดใจเพราะว่าก็มีเพื่อนๆมาหาผมบ้างนะครับ เพื่อนๆพาไปกินข้าวนะครับมันรู้ว่าผมเครียด
เออ
ผมก็คงจะไม่ได้นั่งรออยู่บ้านเหมือนที่ผมทำอยู่ตลอดแล้ว
อ่า
ผมก็ต้องเติบโตในด้านของผมนะครับเขาก็ต้องเติบโตในด้านของเขา เอาเป็นว่าเมื่อกี้นะครับ ตอนเริ่มสัมภาษณ์นะครับ ที่ผมบอกว่าเขาเบื่อ ผมขอโทษนะครับ แล้วก็เป็นว่า เราแยกกันอย่างดีๆนะครับ
อ่า
มีความสุขจังเลย
อ่า
อืม
ต่างคนต่างทำงานให้มีความสุขนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ให้มันจบแบบนี้ เออ เออ
เข็ดไหมความรัก
ไม่เข็ดครับ
อืม
ผมรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเป็นอะไรนะครับ
เออ
แค่ผมก็พูดตรงๆว่าย้อนได้ผมก็จะ ผมจะไม่รับโทรศัพท์ครับ แล้วก็จะไม่ผมไม่ใช่คน มุ้งมิ้งอะนะผมก็จะไม่ไม่ไปแกล้งทำเป็นไปโยนโบด้วย
อืม อ่า
ผมก็จะไม่แกล้ง ไปทำอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่ตัวผมนะ เพราะจริงๆเราอยู่ด้วยกันอะมันไม่มันเลยจุดนั้นไปแล้วอะแต่ว่าในเมื่อเขามีความสุขเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไรที่ให้ผมปรับเปลี่ยน ผมก็ยังพยายามปรับเปลี่ยน ทุกๆอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว ครับผมใช่นะ
แสดงว่าที่ผ่านมาคือสุดท้ายแล้วแน็กก็คือรักจริงไม่ใช่สร้างคอนเทนต์หรือ
ก็ให้จบที่เราเนาะ
โอ้
ไม่ได้อะไร
ผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีคอนเทนต์เข้ามาเกี่ยวเนี่ย ผมขอไม่ไม่ได้ทำด้วยนะครับ ผมเป็นความรักจริงๆของผมนะครับผมถึงมันจะมีช่วงเวลาที่ คุยกันไม่รู้เรื่องบ้างทะเลาะกันบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องปกติสองของสองคนแล้วเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดคือว่า ใครก็เลิกกันได้นะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณ พ่อแม่ของคุณ ญาติของคุณ รวมถึงผมด้วย ก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติไป แล้วก็แยกย้ายครับผมไม่ต้องไปโจมตีฝั่งไหน ถึงผมจะพูดแล้วมันอาจจะทำให้ดูแย่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามาด่าผมฝั่งเดียวพอนะครับ พวกคุณที่จะไปโจมตีฝั่งใครก็ต้องระวังเรื่องมีการฟ้องมีการอะไรกันเนี้ยกันนะ ผมเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับผม
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมอาจจะดูเลวหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะแน็กชาลี
อ่ะถ่ายรูป
ครับผม
ค่ะขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ครับ